กวักใบโพธิ์ด่างเหลือง ฟอร์มแบบนี้เลย ท่านไหนที่สนใจนะครับ วันนี้ เราขอที่ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับนะ วันนี้นะครับเราก็มาเปิดหัวกันนะครับกับ ต่อกันที่ตัวนี้เลย นี่ข่าด่างของเรานะครับข่าด่างของเรา นี่ลายดีๆแบบนี้ เกิดท่านไหนที่สนใจอยากได้ข่าด่างต้นเล็กๆต้นนี้นะครับ เอาไปปลูกเอาไปเลี้ยงนะครับ บอกเลยเราเริ่มต้นที่ เรา คิดที่ราคานะครับ กระถางละ50 บาทพอครับ นี่ก็50 บาทเหมือนกันนะครับข่าด่างสวยๆลายดีๆนะครับ เกิดท่านไหนสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ มาเรามาดูกันกับแสงเงินแสงทองมั่งดีกว่าครับ นี่ฟอร์มแบบนี้ ไว้เอาไปในราคา35 บาทนะครับ แสงเงินแสงทองในไซส์3ใบนะครับ แล้วก็ยังมี นี่โชคเก้าชั้นเป็นไม้เขียวนะครับ ฟอร์มไม้3ใบ1หลอดนะ ใครอยากได้กระถางนี้เอาไปที่35 บาทนะครับ มาต่อกันที่ฟีโลเดนดอนเลยแล้วกันนี่ตัวฟีโลใบเงินนะครับ หรือฟีโลดาบเงินนะ ใครอยากได้นะครับ ก็เอาไปที่35 บาท แล้วมาต่อกันนะครับกับตัว EP นะครับ EP ด่างเหลืองนะนี่ข้อนี้ยาวเฟื้อยเลยนะ รากฟูๆแบบนี้เลยนะรากดีๆแบบนี้ใครสนใจอยากได้เอาไปที่กระถางละ50 บาทพอครับ เป็นตัวด่างเหลืองนะครับ เป็นตัวด่างเหลืองนะ อ่ะมาดู นี่เบอร์เล่มาร์กนะครับเบอร์มาร์กเบอร์เล่มาร์กเบอร์เบิลมาร์ก BBM อ่ะแล้วแต่ชื่อสะดวกจะเรียกเลย ฟอร์มนี้เกิดใครอยากได้นะครับ เอาไปที่นะครับราคา50 บาทพอครับอ่ะมาดูสับปะรดสีต้นนี้กันบ้างนี่ต้นนี้เอาไปที่ราคานะครับ35 บาทเหมือนกันครับสับปะรดสีนะ สวยๆไม้แข็งแรงแล้วนะครับ ครับอโกลนิมา2กระถางนี้เอาไปที่ราคา35 บาทเหมือนกันนะครับ เกิดท่านไหนอยากได้นะ35 บาทเท่านั้นนะครับมาเริ่มต้นกันที่ราคานี้เลยดีกว่าเอามาภูราชินีหินอ่อนนะครับ ในกระถางนี้ฟอร์มแบบนี้เอาไปที่35 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ พัดโบกสีทองนะครับฟอร์มนี้เกิดใครอยากได้เอาไปที่ราคา50 บาทพอเป็นว่านเหงือกปลาหมอนะเป็นว่านเหงือกปลาหมอนะครับ
มาดูนี่นะครับ
ลายดีๆแบบนี้เลยเหงือกปลาหมอด่าง เห็นไหมลายสวยๆแบบนี้ใครที่อยากได้นะครับกระถางนี้ผมขอที่80 บาทนะครับเหงือกปลาหมอเนาะ มาดูกันต่อเลยมีอะไรอีก มีอะไรอีกตัวนี้ละกันกวักเขียวในกระถางขาวๆสวยๆแบบนี้เอาไปตั้งโชว์ตั้งโต๊ะทำงานนะครับเป็นไม้มงคลนะไม้แบบเสริมดวงเสริมความมู ความปังปุริเยนะครับกระถางนี้นะครับใครสนใจอยากได้เอาไปที่ราคา80 บาทนะครับ นะภูราชินีหินอ่อนไซส์โตๆแบบนี้ไซส์โตๆแบบนี้ใครที่อยากได้นะครับเอาไปปลูกเอาไปเลี้ยงปีนเสานะครับให้น้องใบโตๆใบใหญ่ๆใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะ เอาไปที่50 บาทครับ เริ่มอะโกลนิมาต้นนี้ เพชรน้ำหนึ่งนะครับตัวนี้คือเราเลี้ยงร่มนะครับสีอาจจะยังไม่ค่อยเจอโดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ชำไว้รากฟูๆอย่างนี้เลยใครที่สนใจนะครับ35 บาทเท่านั้นมาดูฟิโลนี่ครับฟิโลดาบเงินต้นนี้ฟอร์มตัวโตแบบนี้นะครับปีนเสาแล้วไปทั้งกระถางไปทั้งเสาแบบนี้เลยเกิดท่านไหนสนใจนะครับเราเปิดราคาที่290 บาทนะครับนะฟอร์มแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับฟิโลเดนดอน ใบเงินนะครับหรือฟิโลเดนดอนดาบเงินนะครับเกิดท่านไหนสนใจนะครับ290 บาทพอนะครับ มาดูกันตัวนี้ กวักใบโพด่างเหลืองฟอร์มแบบนี้เลยท่านไหนที่สนใจนะครับวันนี้ เราขอที่290 บาทนะครับกวักใบโพด่างเหลืองนะครับ290 บาทพอ ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากหาไม้มงคลไปเสริมนะครับวันนี้ ผิดจากชื่อนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมาเริ่มต้น35 บาทแทน50 บาทนะครับ แล้วก็มี Anthurium นะครับนี่ หน้าวัวหัวใจนะครับคริสตาลีนัมนะครับนี่นะสวยๆแบบนี้ในฟอร์ม2ใบใบนี้คือมีตำหนิหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะ เงียบออกนะเราจะเงียบออกเงียบตรงที่มันเสียนะครับก่อนที่จะจัดส่งนะคริสตาลีนัมนะครับหน้าวัวหัวใจหน้าใบเป็นกำมะหยี่ เหมาะกับช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์มากจากราคานะครับ290 บาทวันนี้เอาไปที่ราคา 200 บาทพอครับคริสตาลีนัมนะครับหน้าวัวหัวใจ200 บาท นี่นะครับฟิโล ใบเลื่อยด่าง Ring of Fire นะครับไม้ด่างไม้ตัวตำนานราคาพีคๆหลักพันหลักหมื่นกระถางนี้ใครอยากได้ผมขอที่150 บาทนะครับสำหรับใบเลื่อยด่างนะฟอร์มแบบนี้เลยนะครับ3ใบหลอดนะ ไม้จริงๆตัดได้แล้วนะครับเนี่ยไม้มันตัดได้แล้วนะ มาดูกันกับอัญมณี3สีนะครับฟอร์มแบบนี้ กระถางนี้เลยผมขอที่ราคา290 บาทพอครับ290 บาทเกิดท่านไหนสนใจนะครับก็ทักไลน์ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรที่มุมจอสามารถ add ไลน์ได้นะครับหรือจะโทรมาเลยก็ได้นะครับ อัญมณี3สีนะครับ290 บาทพอนะครับ พาสตาสนัมซิลเวอร์นะครับเป็นฟิโลเดนดอน ใบเป็นรูปหัวใจอีกแล้วเป็นรูปหัวใจอีกแล้วแล้วเป็นสีเงินเงินสวยๆแบบนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ ผมขอที่กระถางนี้ขอที่100 บาทพอ100 บาทเท่านั้นโอ้โหราคาอย่างดีนะ100 บาทเนี่ย อันนี้คือรวยล้นฟ้านะครับรวยล้นฟ้าด่างนะ รวยล้นฟ้าด่างนะครับ นี่นะครับ2ใบกับเอาตีเป็น1หลอดแล้วกันนะครับนี่นะตีเป็น1หลอดแล้วกันเกิดท่านไหนที่สนใจกระถางนี้ผมขอที่190 บาทนะครับ190 บาทพอ2ใบ1หลอดเรียกเป็นหลอดนะครับถ้ากลางเต็มใบแล้วเดี๋ยวจะเรียกใบเนาะ